สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ในช่องบ่าวต้อมออนิวชาแนลครับ พาเข้าป่าหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้อง
ถ่ายใกล้บ่ได้เลยจ้ะพี่น้อง หมานคือเก่าจ้ะ หมานคือเก่า พู้นนะ วันนี้ลูกสาวมาพร้อมจ้ะพู้นนะ <laughs> วันนี้สาวลุงลงบ่ได้เลยจ้ะนี่
ใหญ่ขนาด
นั่น ถึกแล้วมาแล้ว หมานคือเก่าพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ได้
หมานคือเก่า หมานคือเก่า เอ้ย
ปลานิล
หมานคือเก่าจ้ะพี่น้อง แต่ถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆบ่ได้นะจ๊ะพี่น้อง เพราะว่าบ่าวต้อมเพิ่นลงน้ำ นี่เป็นป่าเป็นหนามเนาะพี่น้องเนาะ อยู่นี่เนาะ มันก็ถ่ายยากจักหน่อยจ้ะ
ขาเข้ากันได้นะ
ดูนะ หมานอยู่บ่น้อง มันยังยอกันจ้ะมัน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งผู้สาวยกกระดุ้ง
หมานอยู่บ่ <laughs> หมานยกกระด้งพี่น้องเอ้ย โซ่ได้บ่ต้อม ตัวใหญ่ส่ำใด สาวลงลงไปบ่ได้มันเปียก
เอาไหม เร็วๆ
หันเด้ เดี๋ยว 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 กำลังลง หันเด้พี่น้อง ได้อยู่ได้ล่ะ
ได้แล้ว ได้แล้ว
โอ้ ปลานิลสีทอง
อ่ะ มีเขาปลานิลสีทองมาเนี่ย
โอ้ บ่แม่นสีดำ เป็นสีทอง
เขาเลือกเอาตัวใหญ่ๆ รุ่นนี้เลย
ตัวน้อยปล่อยบ่ต้อง
นานๆ ก่อนแม่นอยู่นิ่งๆ ก็จะบอก
อ่ะ คือบ่ซิดออกบ่าวต้อม
ปล่อยออก ออกคือเก่า
ลูกพาลูกมายกยอพี่น้อง
เจ้าจึงมัดมาตึกกระดุ้งมันม่วน
ม่วนมันบ่
ม่วนเนาะ หลายคน
ม่วนบ่น้องน้อย
ม่วนนะ มามื้อนี้มือใหม่หัดตึกสะดุ้ง
<laughs>
มามื้อแรกลองเบิ่ง เห็นเจ้าถิ่นปะไว้คือมันมีรถลอง
มาแล้ว มาแล้ว
ตัวใหญ่ อ้าย หมาน หมาน มันตัวบักใหญ่ปะนี่
โอ้ ตัวใหญ่จังเลย
พอดี พอดี ตัวใหญ่ เอาแต่ตัวใหญ่บ่ต้อม เอาแต่ตัวใหญ่ เออ ตัวน้อย
นี่พี่น้อง
โอ้ ตัวใหญ่จัง
ยืนนี่ได้
จะต้มได้ไหม
ได้ลูกได้
ลูกมือ
เดี๋ยวอีกพี่น้องมาลุ้นกันจ้ะว่าบาทนี้จะได้สำใด
โอ้มีปลา
โอ้ได้อีกแล้วได้อีกแล้วหมานขนาดพุ่นน่ะตัวน้อยตัวน้อยเอา
ไม่ว่าต้อง
กระดุ้งก่อนมันแทงอีกแล้วหันเมน กระดุ้งก่อน เอามากระดุ้งมาให้ก่อนนะ
สองคนเนาะ
มันควรปลากูไปหมดแล้ว
มันคือคัดกันไปนั่นนะ
ตัวนี้บอก คนแม่ตัวนี้ เอาได้เยอะดิเอาจะมาตึกข่อยมี คุณน้าตึกปลาคุณน้า
รุ่นพี่พี่น้อง
ยกยกยก ดี
ได้แล้ว
อันนี้ตัวใหญ่อ้ายตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ได้อีกแล้วพี่น้อง
หมาต้องหมาน
มานี่แล้วพี่น้องตัวใหญ่ได้ป่ะเนี่ย ตัวน้อยบ่เอาจ้ะ
นี่
ฮันเด้อ เอาไปยังบ่ต้อม
เอาไปต้ม
ต้ม
กิน
สมเนาะ
แต่ต้มอยู่ ได้กี่ตัวแล้ว
อย่าไปซนกันเล็กอีพ่อคุณน่ะไปคุณน่ะ
ไปให้กลางวังนี่
โอ้กลางวังยืนเลย
ไปอย่าง
เอากิ่งดิ
โอ้ยไปลงไปแล้วไปกิ่งไปฮะ
ถึกบ่แม่น ถึกบ่แม่น
ลูกมัน
โอ้ลูกหลายมากเลย
นะ
ดูดูตัวนี้เอาแม่นตัวใหญ่นี่ เอาปล่อยซะตัวใหญ่
เอาบ่ต้อมยกมาในเฮาก็ได้ มานบ่
มานคือเก่า
มาเร็วได้เร็วได้เร็วโอ้ยติงตุ้มป๊าด
ป๊าด
ปลาซิวเอ้ยปลานิล
มาน
มาน
มานคือเก่า
เอาได้พอเอ้ยเอาหมดเลย เอาหมดเลยไปตากแดดแม่
หมดเลยบ่
โอ้มันน้อยพอลูก
ดูพี่น้อง
เอาตัวน้อยเอาตัวใหญ่ซะเลย
อันนี้ปลาธรรมชาตินี่เนาะบ่แม่นเพิ่นปล่อยเนาะบ่ต้อมเนาะ
ปลาธรรมชาติ
เพราะว่าสาวลุงไปถามเพิ่นมาแล้วจ้ะว่า เพิ่นปล่อยปลาบ่เพิ่นบอกบ่ได้ปล่อย นี่ปลามันปลาแบบว่าง่ายมันธรรมชาติเองเนาะ
ใช่ใช่
ปลาธรรมชาติจ้ะ
ปลาธรรมชาติ
เออตัวเอาสมัครเอาไว้ยินเนี่ยมันตากแดดได้
เอาอยากเอาเดี๋ยวพ่อจัดให้
อันนี้พี่น้อง แต่ตัวใหญ่แล้วบ่ต้อมมันนี่เนาะบ่ต้อมเอาแต่ตัวใหญ่บ่ต้อม
เลือกเอาแต่ตัวใหญ่
ตัวน้อยเพิ่นบ่เอามานี่
ตัวน้อย
ปลาธรรมชาติจ้ะพี่น้อง
ฮะโอ้เมนมันคือบ่
ยกอีก
รุ่นกันมึงดูพุ่นน่ะตีมาอีกแล้วพุ่นน่ะโอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเอาได้ตัวนึง เหลือปล่อยจ้ะ
ตัวน้อยก็ปล่อยเนาะ
ปล่อยไว้มันใหญ่นี่ดิเอาแต่ตัวรุ่นใหญ่พอได้กินได้นี่นะ
พี่น้อง
ดีดิเอานี่กระปล่อยนี่นี่รุ่นนี้เอาอยู่จ้านี่นี่นี่เห็นอยู่บ่นี่โอ้โอ้ย คราวหน้าก็มาหาอีกคือเก่าเอาไปกินเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย
เบิ่งเนาะของน้องนุ้ยเนาะ
ดี
ที่ใด
ดี
ไหนอ่ะดูหน่อย
ดีโอ้มานคือเก่าน้องนุ้ยก็ได้เนาะ
แม่เบิ่งดู
มายกกระดุ้งทะเลนี่ดิ
เบิ่งดู ได้กี่ตัว
ครับเขาไปเอาซ่อมมาด้วย
โอ้เจ้าของยกขึ้นละกา เอาไม้กันดุ้งเอาเสียบออกก่อน
ตัวน้อยนะบ่ต้อง
เอาด้านออกเลย
บ่เอาเนาะน้อยเนาะ มาลุ้นกันต่อจ้ะพี่น้องว่าบ่าวต้อมเพิ่นสิมานบ่ มานอยู่บ่มานอยู่บ่บังเนาะ
เอาเจ้าของเบี้ยนมาพี่ดูดึงออกด้วย
ถึกบ่บ่าวต้อม
นี่นะเฮ้ยดึงคันออกนี่
ตัวน้อยนะบ่าวต้อมเนาะน้อยน้อยน้อยปล่อยปล่อยบ่าวต้อม
อันนะอันนี้ เออดึงออก
น้อยโพดน้อยโพด
ดึงออกอีก ดึงออก
ปล่อยจ้ะพี่น้องเอาไว้กินข้าวหน้าเนาะ ค่อยมาหาอยู่หากินคือเก่า
เมื่อนะพ่อเด้อ เมื่อเลยคราวหน้าไม่บ่อยมาอีกถ้าบอกบ่รู้เรื่องค่ะ
คิวอยากลง
ถึกบ่บ่าวต้อมตัวใหญ่เห็นปะ นั่นเด
ดีได้ตัวใหญ่เร็วกว่านี้
้ถึกแล้วถึกแล้วตัวใหญ่ก็ถึกคือกัน
ตัวใหญ่ได้สองตัว
ได้เลยพี่น้องนี่
อยู่แต่บนเดิมหมดเลย คราวหน้าใส่ถุงตีนมานำตีนอย่างบ่ดำ
มานบ่บ่าวต้อม ตัวน้อยเนาะ
โอ้ได้อยู่ตัวน้อยเนาะเด็ได้อยู่เพราะเอาสองตัวค่ะ
ตัวน้อยนะบ่าวต้อม
ไว้ให้ตากแดดเอา
ไหนอะ
แดดก็บ่มีแต่ว่า
ตัวน้อยบ่บ่าวต้อมเอ้ยเบิ่งเนาะ น้อยพอเนาะน้อยพอบ่น้อยพอมา
แต่ว่าเฮ็ดว่ามันบางตากแดดเนาะ
เอาอยู่
สิทิมไหม สิทิมสิทิมน้อยพอ
อุ้ย
เอา
มันเขานี่
เอ๊ะ มานบ่บ่าวต้อมมึงเนาะอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่เฮ้ยเอาไปทางไหนแล้ว
หมาน นี่ดี
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่เจอตัวใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย
อีแม่แม่มันเป็นอย่างมันก็บ่ให้ข่อยเก็บแม่มันก็เข้ามาบ่ได้
จักแล้ว
เฮ็ดจังไหนนี่
นี่พี่น้อง
นั่นดิ <laughs> มานมานตัวใหญ่เนาะ
โอ้ยมันว่ะ
โอ้ย
มันบอกคนบอกเอาขมองมา
มีเนี่ย ถึงบ่บ่ต้อม
ได้แล้วได้อีกแล้วพี่น้อง
<laughs> ดิ ได้อีกแล้วพี่น้องเอ้ยได้อีกแล้ว
เต็มของแล้วแม่กระเจ้าเต็มของเฮาเต็มแล้วบ่
ได้อีกแล้วพี่น้อง ยัง
ยังอยู่ลูกยังอยู่
ของ บ่ได้เล่นมันลื่น
นี่บ่บ่ต้อม ตัวน้อยเนาะ มีก็มีตัวน้อย
มีคาถาเรียกปลาเข้ามาเต็มของใครเนาะ บ่ต้องหันกระดูก
ตัวน้อยนะบ่ต้อม
ตัวน้อย ปล่อยก่อน
ถืออยู่บ่บ่ต้อมเงียบกิ๊บเนาะมีแต่ตัวน้อยนะบ่ต้อม ปุ่นนะ
ตอนเมื่อได้ตัวใหญ่นะแม่ไปใจ เห็นเขาเจ้าถ่ายลงคลิปปะว่ายกขึ้นซื้อได้ก็เลยอยากมาลองเบิ่ง
มันอยู่ได้เนาะ
ได้แล้วพี่น้อง
เห็นเพิ่นได้อะไรก็ได้ เบิ่งเพิ่นสะออนเมื่อวานพี่น้อง
มาใหม่มาใหม่วันนี้พี่น้อง
<laughs> ได้เอาได้เอาเนาะเมื่อวานเลยเนาะ
ได้เอาได้เอา
วันนี้ฝนตกกัน
วันนี้ฝนตกมันไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ ไม่ค่อยถูก
ไม่ค่อยถือกันเลยเนาะ
ฝนตกปกติปลามันต้องเดินด้ามเลย
วันนี้ ก็ลาไปก่อนนะพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่องบ่าวต้อมออนิวชาแนลด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ ผิดพลาดการใดขออภัยด้วยนะครับ
ก็ชมที่หนา